บ่
รถมา
กันไกลไม่จังอันเนี่ยมัน
สองอันก้าวไปมาไหนของข่อยก็ได้ข่อยกันไกลเขาว่าโอ้ยข่อยบ่มีเจ้ามา
ทะเลเรา
ดอกสีอย่างขึ้นทั้ง
ขาวขาวเบิร์ดอะแต่ว่าเอาเหลืองแต้มมาเจอ
เหลืองไม่ใช่หรอ
ว่า
มาจัดดอกไม้หน้าเมรุเด้อพี่น้อง อันตอนนี้ก็จักทุ่ม
ผมกลัว
ทุ่มกว่าจ้า อันเริ่มงานแต่เว็นๆบ่าย 3บ่าย 4มันบ่ทันได้แล้ว
เอิน
สิคอยจัดไปนี่ล่ะ สมาชิกก็มีสี่ห้าหกคน
จ้า มาจากคนละไก่อยู่
มาจากไกลอยู่
มาจากบ้านโน่นที่ห่าว
ยัง
<laughs> แล้วอันยามใดบุ
แล้วแต่มันสิแล้ว
เพราะว่ามันยังหลาย
หยังล่ะฮั่น คือเออเดี๋ยว โอ้ย
ยุ่งกันนี่
ลูกสาว แหล่
ยุ่งกัน
ยุ่งมันก็เรื่องกันแต่ผู้แหล่เย็น
โอ้ย
โอ้ย เออก็เออแห้งคนเนาะ ไอ้ตาแม่ ไม่
อันนี้ฝีมือหนุ่มบ่งามปานใดเดี๋ยวเพิ่นสิมาแก้ไข เพราะว่า <laughs> ก้านดอกไม้จักสั้นจักยาวก็เสียบลงไปนำกันหมด บาดนี้อันนั้นของเพิ่นมันจะงามผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นโอ๊ย นี่อันนี้จะงาม มันซ้ำกัน <laughs> เบิ่งอันนั้นติล่ะ
ดอกไม้มันก็จังสั่นได้มันมีจังสั่นดอกไม้น่ะ
อันนี้ของหนุ่ม
สั่นละไอ้
บ่งามปานใด
บ่อันนั้นมันก็มีหัวตีไปโชว์ไปถิงมัน
คนหมิม มาถือกล้องให้แม่แหน่ค่ะ แม่สิเสียบดอกไม้ค่ะ
ปวด
สิให้คนหมิมถ่ายรูปให้
นุ่มแม่นุ่มแม่ แม่รถแม่มียากันยุ่งบ่ยาทากันยุ่งบ่ ทาอะไรบ่
ถ้าได้
อันนี้หนุ่มเป็นผู้เสียบเขาก็ได้ซ้ำนี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
จักมันสิออกมาในรูปแบบใด
บ่หามือหลังบ่
จั่งใดก็เสียบไปโลด
มือหลังบ่ข้างหลัง
นายจึงก็งามเองคนว่า
จักมันสิงามบ่งาม
แป้งเย็นกับมี
ทางพุ่นก็มีอีกผู้หนึ่ง
รถแม่มีเบิด
แต่งมา
อ้ายพล เฮ็ดจั่งใด
ไม่สวยค่ะ
หนุ่มน่ะมือสมัครเล่น
นี่หามเลยสร้างเห็ดเป็น
จักหนุ่มสิปักไปทางใด
ย่องเจ้าของ
อันนี้เอามันจะไปเสริมให้เจ้า
บ่บ่เป็น
ว่าแม่น
ไปเฮ็ดแก้ไขอันนั้นให้มันงาม
น้องตัด สีขาวตัดให้มันยาวออก
โอ้ เลย
เอาด้านขางเลยคือ
อ๋อ
เฮ็ดเสริมเอา ตัว
เอายากันยุงมา
ตัวข้างล่างนี่แหละนะ
ขอ
เพราะตรงไหนเขามันหลายอยู่บ่เป็นหยังมันสามารถเสริมได้
เอาแม่มาหนามือสิ่ง
อ๋อเหลืองพอแล้วเหลืองพอแล้วตัวนี้
เดี๋ยว
ไปเอาอันนั้นไปเอากล้วยไม้ใส่
อยู่หน้าเมรุนี่พี่น้องเวลาทุ่มสิ2 ทุ่ม
นั่นแหละก็เอา
บ่หันไฟบ่มีหมู่หนุ่มอยู่มืดๆ
ขาวเสริมขางเอาขาวเสริมเอากระดุม เอามั่ม
เอาไปมา
เอาเบนขาวน่ะเอ้ยเอาเบนขาวเสริมเอา
เอาหมดเลย อันนู้นเนี่ย
แล้วก็กล้วยไม้เสริม
กาดมันลงอีกเลยปะ แล้วก็ไปเนี่ยมันถึงงามมันสิ
เอาว่าจะเอาไปใส่
อันนี้เพิ่นมาแก้ไขอันหนุ่มเฮ็ดไว้มันบ่งาม
ตก
<laughs>
งามอยู่
จักแล้วเนาะว่ามันเสียบได้ก็เสียบลงโลด
บ่แม่นเออก็งามอยู่แต่มันบ่หนา
เบิ่งแบบศิลป์ว่าหั่น
เออ
ดอกไม้บ่หนา
สมมุติเจ้า
ทำไมมันบ่หนาขามันก็บ่ซ้ำกัน
ตามกับบ่ยาว
เหมือนงามอยู่
จักสั้นจักยาว
กล่องแม่ก็งามปานนั้นตัวล่ะ
เหรอ
แท็กข่อยไหมพอท็อปจังสิเห็นเจ้าต้องแท็กข่อยพอท็อปจังสิเห็น
เออ
แต่เกิดมาครับบ่บู้นั่นก็ได้
เด่นอยู่มันมากดไลค์แม่นกเรื่อยอยู่
อันนี้มันเสร็จแล้วมันสวยมากแต่ว่าหนุ่มลงไปบ่ได้
เป็นตัวลิตัวน้องคนเอาย่ำมาส่งเนาะ
<laughs>
ประหลัด แม่มันก็มีไฟเนาะ
แต่ของฝรั่งกับสิย่านคือกัน
หนุ่มมีช็อตเด็ด
นี่กูพาเฮ็ด
ห นุ่มสั่งยำมากินอยู่หน้าเมมสองถุงให้เขามาส่ง
เออวันแล้วก็มันไปนอน
หนุ่มโทรไปถามหรอเขาวางไหนเกาะ
โอ้ยว่าซั่นเขาบ่เชื่อ
เออหนุ่มโทรไปถามแล้วเขาตอบว่า
เออเขาว่า โทรไปสั่งแล้วเขาว่าอย่าว่าเถอะเว้ยให้มาส่งอยู่เมมว่าซั่น ก็เลยถ่ายรูปดอกไม้ให้เขาเบิ่งว่ากำลังจัดดอกไม้อยู่
เขาก็เลยเชื่อแน่จักหน่อย
เขาก็เลยว่าโอเคเขาก็ว่าอุ๊ยข้อยคือสิกล้าไป
เขาก็เลยเสียจังหน่อยแม่นบ่
มันก็ต้องมาอยู่ดีล่ะ
บอกว่าข่อยสร้างบ่
เพราะว่าข้อยสั่ง
บ่มาข่อยก็บ่ได้กิน
มีอ้ายพลโอ้บ่ถึงบ่ต้องไปเบิ่งเทิงๆเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้มันสั่นโพดมันเลยหุบเข้าไปเนาะนั่น
เฮาต้องคืนแข้งที่เฮาอยู่เมม
เขาทั้งขางมันตัดเอาไอ้ต้นหญ้าใส่เอา
เอาไปให้ซะ
โอ้ยอันนี้สวย
แม่มันจังเหนียว
หมดเลยจ้งไว้ให้หนุ่มแหน่จ้งไว้ให้ข่อยแหน่อ้าย
อ้าย สรุปลงตำเลยแล้วทั้งไก่อ่ะ
อุ้ยสวยมากเลย แต่ก็บ่อยากได้ดอก
น่าจะอะไรให้
อ้ายจะอยากได้บ่
ตัดจังใดมันสั่นปะเนี่ย
เหลืองมัน อ๋อ
มึงดิเหรอ
บรรยากาศคืนเพลงเป็นหมู่กันพี่น้องอยู่เป็นหมู่กันเพราะว่า
หนูไปเอาเก้าอี้มาไหม
พอแล้วก็อีกให้หนู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกทั้งหมดหกคนหกกับหนุ่ม แต่ว่าอยู่ปราสาทแหม
ไปค่ะ
นี่วัดป่าศิริราชพัฒนา
มันก็โอ้มันก็ว่างเว้งเนาะ
กินแล้วกินแล้ว
ขันบ่ปาก
มาแต่งบ้านให้เฮือนให้ซ่านให้เพิ่น
เออผู้นั้นเพิ่นชินแล้วเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดดู
เขาไปบอก
แต่ว่าหนุ่มนี่ก็บ่ชินดอกแต่ว่า
ไม่รู้ไม่ได้ค่ะ
อย่าให้พ้อกันผีสิย้านหนุ่ม <laughs>
บ่แม่นนุ่มสิขอเลขโลด
บ้างกินเหรอคะสันสัน
ค่ะผู้ใดตัดค่ะ
แม่ตัวเนาะ
โอ้เอาถอดออกแล้วบ่
เจ้า
ถอดออกแล้วเอาไปใส่บัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่
เบิ่งอ้าย
พวกมาจัดดอกไม้ว่าอันรับตาละอันปรับปลาเหลือกอยู่บ่
กะสร้าง
มันบ้าหาแล้ว
อุ๊ยอ้ายเจ้าเฮ็ดงามกว่าข้อยอีก ข้อยเป็นผู้หญิงเดะ
เออคนเฮาสถานบ่คือกัน
เฮ็ดอุ้มปุ่มอยู่พู้นน่ะเขาแก้อยู่มานึ่งพึ่งพืชอยู่พี่น้องเอ้ยอันหนุ่มเฮ็ด
คนเฮามันถนัดบ่คือกัน
อ้า
ใช่
โอ้ยก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ
คนเฮาถนัดบ่คือกัน
ให้มาตัดดอกไม้วันให้ข้อยไปปั้นคันแทซะ
เอาหนุ่ม
ข้อยเฮ็ดเป็นอยู่
จ้างกันก็ไปอีก
อันแม่อันเซลที่ขายรถไถให้แม่อันหมามันคือรถคักรถแน่แท้รถ40,000กว่า
มันก็รถคือกันหมด
เราซื้อสักแสนว่า700,000กว่า
งาม
มันนำมาเฮือนเลยดิ
แอร์อีกแล้ว
มันมั่นใจว่าอันแม่การสิซื้อมันนำเลย
ขอเลขมันเสีย ถามมันเสีย
อันนี้ก็คือสิงามนะยังอีกหลายบ่พี่น้อง
อืม ของใครนะ
หนุ่มสิไปจัดดอกไม้เด้อบาดของหนุ่มอันพุ่นบ่ทันได้แล้วขอบคุณทุกคนที่มาเป็นหมู่กันอยู่เมมมื้อนี้
ของใครอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
มื้อหน้าหนุ่มสิพาเฮ็ดหยังบุแต่ว่าตอนนี้หนุ่มอยากถ่ายไว้ว่าหนุ่มอยู่หน้าเมมหนุ่มบ่มีหมู่หนุ่มต้องคึกคื้น
น้องกะจีอีกแล้ว
คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ลูกคนนี้ ไม่ต้องกะจี
โอ้ยสวยๆๆๆๆ
อยู่เบิดมือว่าแต่ว่าหนูส่งสีแล้วเบิดมือ
เออ